เปิดแชทไลน์สารวัตรแบงค์ไปบ้านกำนันนก สะเทือนใจคำเรียกลูกน้อง อ่านแล้วรู้เลยเป็นคนยังไง เปิดแชทไลน์สุดท้ายของสารวัตรแบงค์โดนตามไปบ้านกำนันนก ก่อนโดนยิงจนเสียชีวิต วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ณ วัดพระศรีมหาธาตุ ได้มีการจัดพิธีฌาปนกิจ สารวัตรแบงค์ หลังโดนหน่องท่าผา ลูกน้องคนสนิทของกำนันนกยิงเสียชีวิต นอกจากนี้ยังได้รับรายงานคำพูดสุดท้ายของสารวัตรแบงค์ก่อนเสียชีวิต สารวัตรแบงค์ได้พูดว่า ผมยังตายไม่ได้ ผมยังมีลูกน้องที่ต้องดูแล ล่าสุดได้มีการเปิดแชทไลน์ของสารวัตรแบงค์ก่อนถูกยิงเสียชีวิต โดยข้อความที่ส่งมากล่าวว่า เรียนนายครับ ท่านผู้กำกับมาถึงบ้านกำนันแล้วนะครับ ระบุเวลาส่ง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีและทางด้านสารวัตรแบงค์ได้ตอบกลับมาว่า ครับ พี่รอเจ้าเค้กมารับครับ ซึ่งทำเอาหลายคนสะเทือนใจเป็นอย่างมาก กับคำที่สารวัตรแบงค์ใช้เรียกลูกน้องว่าเจ้าเค้ก และแทนตัวเองว่าพี่ บ่งบอกถึงความมีเมตตาต่อลูกน้องมากๆ